ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ เมืองหอยใหญ่ อันนี้หอยแมงภู่ครับ ถุงห้าสิบบาท ใหญ่โตมโหฬารมากครับ สุราษฎร์ธานีค่ำนี้ครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ยี่สิบหก มีนาคม หกหก ครับ ตลาดน้ำบ้านดอน บรรยากาศฟินๆเลยครับ มาดูว่ามีอะไรกินกันบ้างนะครับ บางเจ้าก็ขายหมดแล้วนะ เออ วันนี้ เจ๋งจังเลย สวัสดีครับผม เพลงเพราะๆครับ
ครับ ติดต่อสอบ คุณน้องติ๋มนะครับ เจ้าดังเหมือนกันนะครับ มีโต๊ะให้นั่งอยู่ด้านบน
เออเราเดินลงไปดูว่ามีอะไรกัน กินกันบ้าง
ที่ ถูกของคนสุราษฎร์
สโลว์ไลฟ์ครับ เย็นนี้ครับเนี่ย ยาวเลย ขนมจากก็มี อันนี้ทอดมันเจ้านี้ต้องเข้าคิวนะครับ บรรยากาศแบบนี้ครับ ปลาอินทรีทอด ปลาเค็มทอด อืม ดูบรรยากาศสิครับ สบายตามากๆเลยครับ ริมแม่น้ำตาปีครับ ท่าปลาวาฬนะครับ น้ำยังแบบเต็มจริงๆเลยครับ เออเรามาเจอของอร่อยแล้วแหละ หอยแมงภู่ครับ พร้อมน้ำจิ้มชุดละห้าสิบบาทครับผม
ฟรีครับทุกอย่าง
แจ่มไปเลย
นอกจากดนตรีสด และดนตรีมีความสาม
อืม เดินกันไปเรื่อยๆครับ สโลว์ไลฟ์ครับ ไม่ต้องรีบชีวิต ขนมหวานก็มีนะ เจ้านี้อร่อยมาก ขนมพื้นบ้านก็มี ไข่หงส์ นมจูจุน เฮ้ น่ากินครับ ปลาย่างก็มีครับ ซาบะ ดอกไม้สวยๆนะ เสี่ยงโชคก็มี ใกล้หวยออกแล้วนี่ ใช่ไหม แอบเราได้เมนู ไข่หมึกย่าง กับหอยแมงภู่ อันนี้ นี่หอยแมงภู่เป็นไงอะ ตัวโตโตน้ำจิ้มใช้ได้เลยนะ เนี่ย ไม่ได้เล็กนะ คือโตเหมือนกันแหละ เต็มปากเต็มคำเหมือนกันครับ หอยแมงภู่ สุราษฎร์ธานีครับ สดจริง น้ำจิ้มดี แล้วไข่ปลาหมึก คือเต็มปากเต็มคำมา ไม้ละยี่สิบ โห น้ำจิ้มซีฟู้ดฉ่ำๆครับ สุราษฎร์ธานีครับ ตลาดน้ำบ้านดอน เฮ้ เนี่ยท่าปลาวาฬครับ จุดนี้แหละ signature มาถ่ายรูปเช็คอินกันได้ครับ ดวงอาทิตย์คล้อยเต็มที่แล้วครับ สวยงามมากๆครับ มุมนี้ ว้าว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 สูดอากาศออกซิเจนกันเต็มปอดนะครับค่ำนี้ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ที่นี่บ้านดอนสุราษฎร์ธานีครับ ปักใต้บ้านเรา